สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆในครอบครัวฟุตบอลของพวกเราด้วยนะเมื่อวานนี้นะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของชุดคอลเลกชัน2นะครับคอลเลกชัน4เมื่อวานนะครับรวมถึงทางด้านของนะครับตัววีอย่างเพดานบนนะครับลิเกียวอร์ซอเจอกับเยอร์การ์เด้นนะเมื่อวานนี้ก็ถือว่าสดชื่นเต็มระบบนะครับให้ผลงานมันบอกแล้วกันนี่เลยครับโอ้โหจัดหนักจัดเต็มครับส่วนผลงานทางด้านของหน้าช่องเมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่ามา1น็อกไป1นั่นเองนะครับก็ถือว่าสูงแมนยูนะครับเจอกับสเปอร์นะครับในศึก FA ครับรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับก็สดชื่นเต็มระบบนะครับส่วนทางด้านของพระรองนะครับอย่างด้านแชมร็อกโรเวอร์นะครับเมื่อวานนี้ก็โดนเชลซีอัดที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ไปแบบขาดลอยถึง5-1นะครับก็ถือว่าผลงานหน้าช่องของพวกเรานะครับทรงๆกันไปแล้วกันนะครับส่วนวันนี้ครับค่ำคืนนะ Friday Night วันที่ 20 ธันวาคมแบบนี้นะครับก็ถือว่าโปรแกรมแข่งขันลีกหลักๆนะครับค่ำคืนวันนี้กลับมาทยอยกันฟาดแข้งแล้วนะจะเหลือแค่ทางด้านของในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นะครับที่จะทำการแข่งขันในค่ำคืนวันพรุ่งนี้นะครับก็ถือว่าวันนี้ครับสำหรับโปรแกรมแข่งขันที่น่าสนใจแล้วกันนะครับก็มีออเดอร์มาฝากกันนะครับสำหรับ1สนามแล้วกันนะครับขอมอบมาในศึกทางด้านของบุนเดสลีกาเยอรมันเลยแล้วกันนะครับเวลา 2:30 น.นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้เลยนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกจ่าฝูงของลีกครับค่ำคืนวันนี้จะเปิดสนามอลิแอนอารีนาต้อนรับการมาเยือนนะครับของทางด้าน RB ไลป์ซิกนั่นเองอันดับที่ 4 ของลีกนั่นเองนะครับเราไปดูทางด้านของผลงานกันก่อนนะครับสำหรับเจ้าถิ่นนะบาเยิร์นมิวนิกนะภายใต้การคุมทีมของแวซองกอมานีนะก็ถือว่าตลอด 14 นัดที่ผ่านมานะเก็บทั้งหมด 33 คะแนนฟอร์มค่อนข้างดูดีมากๆนะครับในฤดูกาลนี้ครับจากการชนะ 10 เสมอ 3 แพ้ 1นะครับส่วนผลงานเกมล่าสุดนะครับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ถือว่าในเกมลีกนะครับพวกเขาบุกไปแพ้ทางด้านของไมล์05นะครับมาถึง2-1 โดนหักปากกาเซียนนะครับแล้วก็สภาพความพร้อมวันนี้นะครับก็ถือว่ายังมีตัวเจ็บนะไม่ว่าจะเป็นนอยเออร์นะครับทางด้านของยูซิฟสตานิซิสนะครับทางด้านของซาซาโบอี้นะครับแนวรับส่วนตรงกลางเนี่ยเปาลินยาครับหมดสิทธิ์ลงสนามแน่นอนนะครับแล้วก็ทางด้านของโคมานั่นเองครับแนวรุกที่มีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนแกนหลักก็จะมีคิมมินแจ นะครับอูบาเมกาโน่นะที่ยืนเป็น2เซนเตอร์นะครับทางด้านตรงกลางจะเป็นโจโชคิมิดนะครับแล้วก็ทางด้านของแนวรุกไมเคิลโอลิเซ่ครับทางด้านของเลรอยซาเน่หน้าเป้าเป็นโทมัสบูเลอร์นั่นเองครับยังขาดทางด้านของแฮร์รี่เคนครับที่ต้องรอเช็คฟิตนั่นเองนะครับจะพบกับทางด้านของทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านอาร์เบไลซิกครับภายใต้การคุมทีมของด้านมาโก้นะครับโลเซ่นั่นเองนะครับก็ถือว่าในฤดูกาลนี้นะครับสำหรับไลซิกผลงานนะครับในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับก็ถือว่า speed ตัวเองขึ้นมานะครับมีการเก็บ3คะแนนนะครับจากเกมล่าสุดนะครับที่อัดทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับไปได้ถึง2-1นะครับทำให้นะตอนนี้เนี่ยทางด้านของไลซิกมีอยู่27คะแนนนะครับหลังอันดับที่4ของตารางนั่นเองนะครับส่วนในด้านของแกนหลักนะครับทางด้านของไลซิกวันนี้ก็ยังขาดทางด้านของอูดาโอโก นะครับทางด้านของนะครับเอลยิปเอลมาร์แล้วก็หน้าเป้าอย่างโพเซนนะครับที่มีอาการบาดเจ็บส่วนที่เหลือพร้อมลงสนามเต็มระบบน่าจัดทัพชุดที่ดีที่สุดครับบุกเยือนอาริอันอารีนานะวันนี้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของวิลลี่ออสบานนะครับทางด้านของเควินนะครับคัมเพิลและหน้าเป้าจะเป็นลูอิสโอเปนดาครับยืนคู่กับเบนจามินเซตโก้นั่นเองนะครับส่วนคู่นี้เนี่ยสถิติการเจอกันล่าสุดนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นทางด้านของเสือใต้นะครับบาเยิร์นมิวนิกครับที่เปิดอาริอันอารีนานะครับในฤดูกาลที่แล้วนะเบียดเอาชนะไลซิกไปได้ถึง2-1นะครับตัวตึงฟุตบอลนะครับค่ำคืนวันนี้นะจากสื่อต่างประเทศที่ยกมาเนี่ยยกให้ทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกนะครับกับกระแสนะครับค่อนข้างมีการปรับไหลขึ้นบังคับให้ทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับในค่ำคืนวันนี้นะครับจะต้องเอาชนะทางด้านของไลซิกครับอย่างน้อย 3 ประตูนะครับซึ่งถ้าเทียบกันแล้วถึงกระแสแบบนี้ค่อนข้างน่าสนใจและในค่ำคืนนี้ครับถ้าทางด้านเจ้าถิ่นบาเยิร์นมิวนิกเก็บ 3 คะแนนได้ครับพวกเขาจะทิ้งห่างจากรองจ่าฝูงอย่างเลเวอร์คูเซ่นแชมป์เก่าครับเป็น 7 คะแนนนั่นเองนะแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับผมมองว่าวันนี้เนี่ยด้วยกระแสที่มันแรงแบบนี้นะพวกเขาเจอกับทีมหัวตารางอย่างไลซิกนะครับคิดว่าวันนี้ครับไลซิกมีโอกาสละกันนะครับที่จะบุกไปแพ้ไม่ขาดถึง 3 ประตูยังไงคู่นี้ขอวัดใจไปที่พระรองแล้วกันนะครับอย่างในด้านอาร์เบไลซิกครับค่ำคืนวันนี้คิดว่าจะบุกไปครับมีอย่างน้อยนะครับ1คะแนนแน่นอนและนี่ก็คือฟุตบอลมันๆนะประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้ครับชอบจัดขัดสวนแล้วกันนะครับส่วนพี่ท่านไหนแล้วกันนะครับที่สนใจครับอยากลองเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรครับจะมีคำอธิบายอยู่นั่นเองนะครับอ่านกันสักนิดหนึ่งแล้วกดติดตามกันเข้ามาได้เลยนะครับส่วนทางด้านของหน้าช่อง YouTube นะครับใต้คลิปวิดีโอครับคลิกเข้ามากันได้เลยผมจะวางลิงก์ทางเข้าไว้ให้นะครับส่วนค่ำคืนวันนี้ครับก็ขอให้ท่านโชคดีครับมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ